ผ้าไหมทอยกดอก เป็นลายดอกมะยม แล้วก็มัดหมี่ เป็นลายประยุกต์ สีอย่างนี้แหละครับที่เห็นกันเนี่ย ลายเป็นยังไงดูสิครับ ดูใกล้ๆ ด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกัน หมายเลขอะไรล่ะเนี่ย J2466 J2466 ราคา 4,800 บาทครับ มีหน้านางมีชายครุย ใครที่ชอบนุ่งแบบใหม่ๆ สวยทีเดียวครับ หน้านางชายครุย กลับลายได้ ข้างบนกับข้างล่างนี่เหมือนกัน เขาเรียกว่ามีหัวผ้ากับเชิงผ้าลักษณะเดียวกัน เราสังเกตดูสิครับ ที่เป็นลายดอกเขียวๆ พื้นเขียวๆ นั่นแหละครับ มันกลับได้ เอาส่วนไหนขึ้นก็ได้ เอาบนลงล่าง เอาล่างขึ้นบนได้หมดครับ สนอกสนใจติดต่อกดไลค์ กดแชร์ กด